สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะครับ มากับ รถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้ววันนี้เป็นคิวของ Ford Mustang นะครับคันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านเจ้าของรถมากๆนะฮะที่ให้ความไว้วางใจนะครับกับเรานะครับ มาเคลือบแก้ว Ford คันงามคันนี้สำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene นะครับผมได้ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ Alpha Graphene ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะครับของปี 2021 เลยนะ ที่จริงเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้วางขายที่ร้านนะครับ แต่ทางลูกค้าเนี่ยยินดีให้เป็นรถคันแรกนะฮะที่ได้ทดสอบในการทำนะครับ แล้วก็ยังในส่วนของตัวรถเนี่ยยังคงมาตรฐานความ เงางามเหมือนเดิม ขั้นตอนการทำไม่มีการลดอะไรทั้งนั้นเลย แล้วก็ในการเคลือบกราฟีนตัวนี้นะครับ จะมีความเงาความใสนะฮะอย่างที่ท่านเห็นเลย ตอนนี้มีโอกาสนะครับ ผมพยายามให้ดูในช่วงของช่วงกลางคืนนะครับ จะได้เห็นถึงความเงานะครับ ที่อยู่ในห้องนะครับ ถ้ามีโอกาสนะผมจะพาไปดูกันข้างนอกด้วยนะเพราะว่าตัวรถเนี่ยสวยงามมากๆ แต่ถ้าออกแดดนะครับ สีมันจะแดงแสบตามากๆนะครับ แต่ถ้าออกในช่วงเย็นโพเพนะฮะก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งแต่ในส่วนของ Alpha Graphene ตัวนี้นะครับ จะมีคุณสมบัติในการทำให้สีเนี่ยมีความแข็งแรงในระดับโมเลกุล ไม่แพ้กับเซรามิก ซึ่งเซรามิกของที่ร้านเราก็ใช้มาแล้วทั้งหมด 5 ปีนะฮะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีใหม่ที่สุดนะครับ ของทางเกาหลีที่มีให้เราได้ใช้กันนะครับ และต่อไปก็คงจะมี Alpha Graphene ออกมาได้เยอะขึ้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ขอบคุณท่านเจ้าของด้วยนะครับ ที่นะครับสนใจเลยนะ อยากจะทำ Alpha Graphene เป็นคันแรกของร้านคันนี้ผมจะจดบันทึกเป็นวิดีโอไว้เลยว่าท่านลูกค้าเลือกที่ทำ Alpha Graphene เป็นคนแรกของร้านจริงๆนะครับ แล้วก็ความเงางามท่านเห็นนะฮะ จะบอกว่าเงาระดับนี้ไม่กล้าขี่แน่นอนนะครับสำหรับ Ford Mustang ปี 2021 ตัวนี้เป็นตัว ecoboost นะฮะ 2.3 L นะฮะ แล้วก็ตัวล้อเป็นแบบใหม่ครับ กระจังหน้าแบบสวยงามแบบใหม่เช่นกันครับ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นเซรามิก หรือว่ากราฟีนก็ตาม ติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้ก่อนนะครับ มิกกี้เสียงรถสวยยินดีให้คุณภาพออกมาอย่างนี้ทุกคันเลย วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ